เอานะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทำการรีวิวเจ้าตัวPSP ไปได้ไม่นานนะครับผมก็มีของใหม่มาอีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับกำลังอินกับวงการเกมนะครับเครื่องเกมอะไรอย่างนี้นะครับเริ่มหันมาสะสมเริ่มเล่นมากขึ้นนะฮะก็ส่วนหนึ่งไม่ใช่อะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมมีความชอบมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่โอกาสมันไม่เอื้ออำนวยผมก็เลยต้องซื้อทดแทนในวันที่ผมเริ่มมีเริ่มอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเกมนะครับผมที่ไม่ใช่เครื่องเกมเหมือน psp หรอกแต่ก็จะเป็นเครื่องเกมที่ให้อารมณ์คล้ายๆกับ gameboy นะครับเกมในสมัยก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเล่นพวกเกมเรโทรพวกเกม8บิต16บิตอะไรก็ว่าไปนะครับ แน่นอนก็ได้อยู่ในเครื่องนี้แล้วนะครับผมเจ้าตัวในถุงนี้ก็มาทำการแกะกันเลยนะครับผม โอเคก็ขออนุญาตแกะแบบ ชิวๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ที่จริงอุปกรณ์มันก็มาส่งพร้อมๆกับเจ้าตัว psp นะครับแต่เพียงแค่ผมรีวิว psp ก่อนแค่นั้นเองนะ โอเคปึ๊บ แกะออกมาโอ้โห bubble ซะแบบ <laughs> ก็ดีนะครับที่เขา ห่อกันกระแทกมาดีขนาดนี้นะโอเคก็ประมาณนี้ครับผม โอ้ bubble ปึ๊บห่อปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห หลายชั้นมากเลยผมขอเก็บไว้ได้ไหมเนี่ยไอตัว bubble เนี่ย โอเคประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นเจ้าตัวเครื่องเกมนะครับผม SUP GameBox นะครับผม400 in 1 นะฮะไม่ใช่400 in 1 ดิต้อง400 ต่อ 1 นะครับผมโอเคก็จะเป็น Plus นะครับจะเป็นเครื่องเกมแบบแนว Game Boy Color Game Boy Advance อะไรประมาณนั้นนะฮะที่เครื่องกดสมัยก่อนปุ่มๆนะฮะเป็นเครื่องเกมพกพานะครับผมที่ไม่ได้เล่นเกมกราฟิกดีอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ประมาณนี้ นี่ก็จะสามารถต่อทีวีได้นะครับมี Adapter in Power นะครับมีการ Reset Game Key Arrow Key เพิ่มลดเสียงปุ่มเสียงได้นะครับ Start Select นะครับโอเคประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็จะสังเกตได้เลยว่าขนาดผมบอกว่า bubble ดีนะครับทำไมยังมีรอยบุบอยู่เลยนะผมไม่รู้เขาเอาของเก่ามาสต็อกเปล่านะ แน่นอนครับว่าที่ผมสั่งนะครับผมสั่งใน Shopee นะครับในราคา133 บาทนะครับ ผมได้ทำการสั่งนะครับเป็นสีแดงนะครับซึ่งมันก็จะมีสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินสีดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ ท่านความต้องการของท่านเลยนะครับสีซึ่งแน่นอนครับว่าผมจะมาเปิดดูนะครับว่ามันจะเป็นสีแดงเหมือนที่ผมได้ทำการสั่งไว้หรือเปล่านะฮะ โอเค ทำการเปิดดูกันเลย ปึ๊บตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะปึ๊บโอเค อ้าวชิบหายเปิดผิดด้านโถ เกือบเท่ละก็ประมาณนี้ครับผมกล่องก็ ช่างมันฮะ ขอให้อุปกรณ์ข้างในมันดีเดก็พอ โอเคนี่ครับ ก็จะมีสายที่เอาไว้ต่อกับเจ้าตัวทีวีนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นสายชาร์จแบบให้นั่นเลยนี่หว่า Android ทั่วๆไปเลยครับ โทรศัพท์ Android โอเค อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นแบตนะฮะทำไมมันบวมๆวะ หรือผมคิดไปเอง โอเค แบตที่เอาไว้ใส่เจ้าตัวเครื่องเกม SUP นะครับผม อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ แต่คู่มือไม่ต้องอ่านหรอก เพราะว่า แน่นอนครับ เราก็ชิวๆนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม โอ้โห ทำไมผมรู้สึกว่าตำหนิมันดูมีตำหนิเยอะยังไงก็ไม่รู้เหมือนของมือสองเลย แต่ผมคงไม่คิดอะไรมากหรอกนะขอให้มันเล่นได้ก็พอนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นปุ่มที่ให้ความคล้ายคลึงกับ Game Boy Color เลยนะฮะ สมัยก่อนอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดลดเสียง โอเค เขาบอกว่าถ้าซื้อมาให้ทำการแกะฟิล์มออกนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า มันมีฟิล์มจริงหรือเปล่า มีจริงนะฮะ โอเคนี่ แกะปุ๊บ แล้วก็ทำการลอกออกมา โอ้โห ใหม่กริปนะครับ ใหม่กริป ใหม่เอี่ยม โอเค ก็เมื่อกี้มีแสงแฟลชนะขออภัย โอเค ผมก็จะประมาณก้มต่ำประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าผมไม่เปิดแฟลชมันก็จะไม่ชัดนะ ภาพมันจะไม่คมชัด โอเค ทำการเปิดด้านหลังนะฮะ เพื่อทำการใส่แบตนะ โอเค นี่ เปิดแบตก็ให้ดูล็อกดีๆนะครับ ล็อกมันอยู่ทางนี้ก็ต้องนี่มาอย่างนี้ปุ๊บ ใส่ปุ๊บ แม่งใส่อารมณ์ให้เหมือนการใส่แบตอะไรนะ ใส่แบตพวกโนเกียสมัยก่อนอะ อารมณ์เดียวกันเลยครับ โอเค นี่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าอันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย AV อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อทีวี มีสาย DC 5 โวลต์ที่เอาไว้ชาร์จนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ก็ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันจะเล่นได้เลยหรือเปล่านะครับ มันก็ต้องมาดูกันก่อนนะ โอเค เอ้า ก็เล่นได้เลยนี่หว่า นี่นะครับ ก็เปิดนึกว่าจะให้แบบมีการชาร์จแบตเพื่อบูตอะไรอย่างนี้นะฮะ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะครับ ผมก็ทำการเปิดเสียงตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้น ทุกท่านได้ยินเสียงนะ เสียงก็ เสียงไม่ตกนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะน่ารำคาญเกินไปนะครับ เวลากดเลือกนะครับ เราจะเล่นเป็นภาษาจีนก็ได้ ใครเก่งจีนก็เลือกภาษาจีนครับ ใครเก่งอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษ หรือถ้าใครไม่เก่งก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็กดทำการกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้นะฮะ แน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยบากตรงสีขาวพอดี มันต้องเพ่งหน่อย กดสตาร์ทปุ๊บ โอเค แล้วก็ 400 in 1 นะครับ ก็จะเป็น นี่ มีเกมให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เห็นผ่านๆก็จะมี Contra Super Mario นะครับผม Mario Bros นะฮะ Doctor Mario โอ้โห มีแต่เกมแบบยุคพ่อแม่ทั้งนั้นเลยฮะ ยุครุ่นปู่รุ่นพ่อเลยนะครับ ยุคอย่างเราก็ ไม่ทันนะครับแน่นอนครับว่าผมเกิดไม่ทันหรอกครับพวกเกมแนวๆนี้นะครับแต่ผม เพิ่งมาทันก็ตอนที่ว่าช่วงที่สมัยเกมเครื่องเกมมันบูมกันไปแล้วครับประสบความสำเร็จกันไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็จะมี Ninja Gaiden Double Dragon อันนี้ผมเคยดู นะเกมบางเกมที่ผมเอ่ยออกมาก็เคยดูผ่านๆนะครับแต่ยังไม่เคยเล่นด้วยตัวเองนะฮะ นี่ Mortal Kombat นี่ก็ดังอยู่แล้วนะฮะ Spider-Man นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับอะไรต่อนี่ Aladdin Balloon Fight Baseball เดี๋ยวผมจะดูว่ามัน400จริงๆเปล่าโดยการที่ผมจะ กดขึ้นไปเลยนะฮะ โอเคนี่ผมกดขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บอ๋อ400พอดีนะครับโอ้มี Pac-Man ด้วยเว้ยเกมที่แม่งอยู่ตั้งแต่ยุคโอ้โหสมัยยังไม่มีเรโทรก็มีนะฮะ Pac-Man เดี๋ยวผมจะเล่นเกมแรกก็ Super Mario แล้วกันนะครับให้ทำการกดสตาร์ทนะครับผม โอเคเพิ่มเสียงตึ๊ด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 ประมาณนี้นะ สตาร์ทโอเค โอ้โห ทำไมเสียงเพลงมันรัวมากเลยวะมันรู้สึกมันเหมือนไม่ เอ้าอะไรวะ เดี๋ยว ยังไม่ทันได้เล่นเลยอะไรวะ ตึ๊ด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 อาจจะ ถ้าผมจะบอกว่าปุ่มมันกดยากจะผิดอะไรไหม พอดีปุ่มมันกดยากนะฮะโอเคปึ๊บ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  ได้แล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่กระโดดปึ๊บ ฟึบ โอเคนี่ ตึ๊ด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 มัน เอาไว้เล่นแบบขำๆได้นะครับแก้เครียดอะไรอย่างเงี้ย โอเคกระโดดกระโดดกระโดดปุ๊บเอาเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บดอกไม้ไฟเว้ย ฟึบ โหกดยากมากเลย เฮ้ยดาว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  จำได้จำได้จำได้ โย่กระโดดไป ตึ๊ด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  อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเกมนะฮะก็ประเดิมอะไรไม่ประเดิมครับประเดิมด้วยเกม Mario <laughs> นะครับผมกดปุ่มสตาร์ทก็จะเป็นการหยุดนะครับหยุดเกมกลางคันอะไรอย่างนี้เผื่อเวลาเราเป็นเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะนี่ปุ๊บเห็นไหมจะมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งนะฮะแล้วก็วิธีเลิกเกมก็ให้ทำการกดปุ่มตัว R ตัวนี้นะครับผมโอเค reset แล้วมันก็จะกลับไปหน้านี้หน้าเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะนี่เวลาปิดก็กดนี้ปุ๊บผมส่วนเรื่องการชาร์จนะครับ ก็มันสามารถใช้หัวชาร์จของ Android ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ปุ๊บกดตรงนี้ พอเสียบปุ๊บมันก็จะมีไฟแดงๆตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแฟลชนะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะมีเหมือนสีแดงๆตรงเนี้ย ผมใช้นิ้วปิดแฟลชอยู่นะเพื่อให้เห็น ชัดๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผม เวลากดเปิดปุ๊บ แล้วถอดออก ตรงนี้มันก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ขำๆนะครับ เป็นเครื่องเล่นเกมที่ ย้อนยุคนะครับ ย้อนสมัยนะครับ ซึ่งต่างจากการรีวิวของ psp โดยสิ้นเชิง เพราะว่าอันนั้นมันมีความลึกลับมากกว่านะครับ มีความทรงจำมากมายนะครับ ส่วนอันนี้ซื้อมาเล่น ขำๆไปงั้นแหละ แก้เครียดนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เกมในสมัยนี้ก็เริ่มเล่นไปก็เริ่มอิ่มตัวนะครับ เริ่มเบื่อๆไปแล้วนะครับ ก็เล่นเกมเก่าๆกันบ้างนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้วันๆเด็กช่างก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ